รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับแม้วันนี้ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับตอนประมาณสักบ่ายโมงตรงนี้จัดหนักเลยครับจังหวะรถกำลังขึ้นทางด่วนโอ้โหฝนถล่มลงมาเลยครับมองไปทางไหนขาวไปหมดเลยแล้วก็ฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยงแรงมากๆเลยนะครับจัดหนักไปแล้วรอบหนึ่งเพิ่งจะซาไปแล้วก็มีลุ้นว่าเย็นๆวันนี้ฝนจะถล่มลงมาอีกหรือไม่นะครับเห็นบอกว่าฝนจะซาไม่ใช่เหรอจันทร์อังคารพุธแต่ทำไมจัดหนักตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วก็เชื่อว่าถนนหลายสายน้ำเจิ่งนองนะครับฉะนั้นเดินทางช่วงนี้เผื่อเวลาไว้เยอะมากๆหน่อยนะครับหรือถ้าดูทางหนีทีไล่แล้วไม่น่าจะทันเนี่ยนะครับเลื่อนวันไปเลยได้ก็ดีนะครับหรือว่าหาวิธีติดต่อสื่อสารกันโดยไม่ต้องเห็นหน้าโดยตรงเนี่ยน่าจะ work นะครับในภาวะฟ้าฝนแบบนี้แหละครับ 15 นาฬิกากับอีก13นาทีครับภาวะการซื้อขายในตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้ก็หวือหวาครับลงไปต่ำสุด 1,419 จุดขึ้นไปสูงสุด 1,426 จุดล่าสุดติดลบนะครับแต่ว่าลบไม่เยอะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์จากลบแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นบวกไป 0.20 จุดเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,421 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 28,995 ล้านบาทโดยมี 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดดังต่อไปนี้ครับซื้อขายอันดับ 1 บ้านปู 13 บาท 20 สตางค์บวก 30 สตางค์อันดับที่ 2 ปตท.สผ. 83 บาทบวก 3 บาทอันดับที่ 3 KBank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน160 บาท 50 สตางค์ปรับตัวลดลงมา2บาท 50 สตางค์อันดับที่ 4 CPO ผู้บริหารร้านสะดวกอิ่ม 7-Eleven 48 บาท 25 สตางค์ปรับตัวลดลงมา 25 สตางค์และอันดับที่ 5 เป็นปตท.จำกัดมหาชน319 บาทบวกขึ้นมา2บาทนี่คือ 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วง 15 นาฬิกากับอีก 15 นาทีนะครับคุณผู้ฟังที่ฝากคำถามมาเราให้ความสำคัญมากๆนะครับฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับทยอยตอบให้เป็นระยะระยะทั้งผ่านทางรายการ Money Plus และก็ผ่านทางรายการวิทยุ Money Shot นะครับ ล่าสุดครับ คุณวิดารัตน์สุขกมลรัตน์นะครับ อยากรู้เหลือเกินว่ากฎหมายที่ดินที่ออกมาใหม่ จะส่งผลกระทบต่อกองรีทและ Property Fund มากหรือน้อยอย่างไรนะครับ รีบจัดให้เลยครับ คุณวิดารัตน์สุขกมลรัตน์นะครับ อดใจรอนะครับคิวนี้ไม่นานนะครับ อีกท่านหนึ่งครับ คุณณัฐมนคุณปุ๊กกี้ คุณปุ๊กกี้บอกว่าอยากขอถามเซนนี้ก็คือ Capital Engineering Network จำกัดมหาชนนะครับ ติดเซนมาตั้งแต่3บาท50 ตังค์จะให้คัตลอสดีหรือเปล่า แต่ขาดทุนเยอะมากเลยนะคะ ครับฟังวิทยุทุกวันเลยนะครับ ช่วยไขข้อข้องใจทีนะครับ คุณณัฐมนเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ อดใจรอครับ คุณณัฐมนครับ คุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันครับ ฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงิน สดตรงมาถึงรายการ Money Shot นะครับ เชิญนะครับฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line นะครับ Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลย และขอบพระคุณมากๆนะครับ คุณผู้ฟังที่รักเหนียวแน่นเลยนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรา ซึ่งการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ทำได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้ แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนา ยอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอา พิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย เท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดหรือฟังย้อนหลังก็ได้ ฟังย้อนหลังก็ได้นะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับ ทั้งสดและย้อนหลังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot รายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง ชมได้ทั้งสดและย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับ วันนี้ฝนตกหนักอย่างนี้นะครับ หารางวัลดีๆมาปลอบใจกันหน่อยดีไหมครับ ดีไหมครับ ช่วงนี้หนังใหม่เข้าเยอะเลยอะวันพฤหัสนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ID4 อะนะครับ Independent Day อะใครชมภาคแรกไปสมัยวิลสมิธเป็นพระเอกเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับ ภาคใหม่มาแล้วนะครับ ต่อจากภาคเดิมห่างกันไม่เยอะแค่ 20 ปีเท่านั้นเอง วันพฤหัสนี้จะเข้าแล้วนะครับ วันนี้แจกตั๋วหนังดีไหม น่าจะดีนะครับ วันนี้มีให้ลุ้นครับ บัตรชมภาพยนตร์ในเครือ SF นะครับ 2 รางวัลรางวัลละ 2 ใบ และก็หนังสือด้านการลงทุนดีๆจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มนี้ผมให้ 5 ดาวนะครับกำไรหุ้นแน่แค่ใช้ Technical Analysis หรือหนังสือจาก Think Beyond เรื่องรวยหุ้นด้วยระบบผลประโยชน์หรือ VI คุณพิชัยจาวลาผมชอบก็คือเขาจะคิดต่างจากคนส่วนใหญ่เพียงแต่ว่าจังหวะที่จะเอามาใช้จะใช้จังหวะไหนบ้างอันนี้ต้องดูนะครับรวมทั้งหนังสือคู่มือการเตรียมความพร้อมทำธุรกิจส่วนตัวและเคล็ดลับในการเพิ่ม IQ เล่มเดียวจบนะครับและหนังสือเที่ยวเกียวโตเที่ยวญี่ปุ่นฉบับยอดฮิตรวมทั้งหมด7รางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้นะครับ7รางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้ฟังดีๆมีรางวัลนะครับฟังดีๆมีรางวัล ประเด็นสำคัญในสัปดาห์นี้มีเรื่องไหนบ้างแน่นอนนะครับเรื่อง BR Exit หรือว่า Brexit นะครับให้ลุ้นกันวันพุธ 3 ทุ่มนะครับวันพุธเดี๋ยวนะครับวันพุธ 3 ทุ่มที่อังกฤษบ้านเราก็น่าจะเป็นประมาณสักตี 4ของวันเดี๋ยวนะครับก็น่าจะเป็นตี 4ของวันศุกร์ นะครับเป็นตี 4ของวันศุกร์23วันพฤหัสใช่ไหมเพราะฉะนั้นตี 4ก็คือเช้ามืดวันศุกร์เราจะได้รู้กันนะครับว่าอังกฤษจะอยู่หรือจะออกจากทางสหภาพยุโรปนะครับนี่เป็นประเด็นหลักที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยโดยเฉพาะเรื่องของภาคการลงทุนนะครับส่วนภาคการค้าอาจจะกระทบน้อยหน่อย ส่วนวันพุธเป็นเรื่องของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยคณะกรรมการนโยบายการเงินซึ่งตลาดคาดว่าก็น่าจะคงดอกเบี้ยเอาไว้รอดูท่าทีไว้ก่อนนะครับเอาละเดี๋ยวตามดูกันแล้วกันแต่ย้อนกลับมาดูครับภาพของตลาดหุ้นวันนี้และสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับฟังมุมมองจากหลายท่านนะผมว่าได้เปรียบนะเพราะว่าเรื่องเดียวกันเนี่ยมุมมองก็ต่างกันได้นะครับเพียงแต่ว่าขอให้ช่วยยกเหตุผลสนับสนุนมาหน่อยคิดอย่างนี้เพราะอะไรชอบเพราะอะไรไม่ชอบเพราะอะไรคนฟังได้ประโยชน์นะครับผมเชิญผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ RHB ประเทศไทยคุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณเอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธนา
นะครับนอกจาก BR Exit หรือว่า Brexit แล้วเนี่ยเรื่องอื่นดูเหมือนน้ำหนักจะเป็นรองเลยใช่ไหมครับคุณเอ๋
ใช่ครับเพราะทุกคนคงจะโฟกัสเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเพราะว่ามันจะมีผลทั้งในแง่ของการลงทุนแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในยุโรปแล้วก็เงินหมุนเวียนในอเมริกาอังกฤษหรือว่าการเลือก asset ในการเข้าลงทุนในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวครับ
ครับบางสำนักก็บอกว่า wait and see บางสำนักก็บอกว่าใครเนี่ยที่รับความเสี่ยงได้สูงนะจะลุยก็ได้นะแบ่งส่วนหนึ่งมาลุยก็ได้นะถ้าลงกองทุนเขาบอกไปลงกองยุโรปเลยถ้าอังกฤษไม่ออกสงสัยกองยุโรปเนี่ยวิ่งกระฉูดในขณะเดียวกันเป็นหุ้นเนี่ยก็แนะนำหุ้นบางตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวกลับมาว่ากันแต่ขอฟังมุมมองจากคุณเอ๋ก่อนแล้วกันนะครับท้ายสุดบรรทัดสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ยังบอกยากไหมว่าอังกฤษจะอยู่หรือจะไปจากโพลล่าสุดเนี่ยครับ
คือผมคิดว่ามันอยู่ที่ ฝ่ายไหนเป็นคนให้ข่าว
อืม
เพราะว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยสองฝั่งเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่นะครับแต่ว่าทางในฝั่งของนายกรัฐมนตรี อังกฤษเนี่ยก็ยืนอยู่ในฝั่งว่าอยู่กับ EU เถอะ
อืม
ก็สนับสนุนหลายหลายหลายเหตุผลด้วยสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีอย่างไงมันจะเป็นผลดีต่ออังกฤษแล้วก็ส่งผลกระทบอย่างไรแต่คนที่มองในฝั่งที่ออกเถอะก็อาจจะเป็นผล ของเขาในเรื่องของการ กฎหมายหรือว่าการที่อังกฤษจะมีความเป็นเอกราชของตัวเองมากกว่าที่อยู่ภายใต้กลุ่มประเทศสหภาพยุโรปมันก็มีเรียกว่ามี
ครับ
pro and con ของสิ่งที่เกิดขึ้นงั้นเนี่ยผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างตอบยากเพราะว่าผลโพลก็สวิงเป็นรายวันตอนนี้ก็บอกว่าฝ่ายที่จะ
อืม
in มากกว่าฝ่ายที่จะเอา ค่อนข้างจะตอบยากแต่ว่าผลกระทบอันนี้มันน่าจะมีผลต่อยุโรปมากกว่าเพราะหุ้นยุโรปนะผันผวนมากกว่าฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผลไปในทางใดทางหนึ่งเนี่ยของเขาเนี่ยคงจะมีผลบวกผลลบมากคือถ้าเกิดว่า
ครับ อืม ครับ
in ก็คือยังอยู่ต่อเนี่ยแน่นอนหุ้นยุโรปคงจะดีดตัวค่อนข้างแรงเพราะหุ้นเขาลงมาก่อนหน้านี้แต่ถ้าเอาเนี่ยเขาคงผันผวนเยอะบ้านเราอย่างที่หลายคนบอกก็คือค่อนข้างเห็นด้วยแต่ถามว่า
อืม ครับ อืม
ถ้าเรามองเรื่องเทรดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่กระทบเยอะแต่เรื่อง fund flow เนี่ยตอบยาก
ครับ อาแต่
นั่นคือความเสี่ยงครับ
ครับมีบางสำนักอธิบายเหมือนกันบอกว่าเอาไม่ต้องอื่นต้องไกลอะความผันผวนที่เกิดขึ้นกับตลาดบ้านเราวันนี้เนี่ยที่ลงไปจนถึง1419แล้วก็เด้งมาถึง1426แล้วกลับลงมาใหม่แถวๆ1421เนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งก็คือผันผวนตามเงินเข้าเงินออกซึ่งก็ผันผวนตามโพลเหมือนกันถ้าเกิดฝั่งที่บอกว่าอยู่เนี่ยทำท่าจะนำหรือเพิ่มขึ้นหุ้นคืนแต่ถ้าเกิดว่าอ้าวไปทางฝั่งที่จะออกเนี่ยกลับมีน้ำหนักมากขึ้นหุ้นอาจจะลง สภาพมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคุณเอ๋
จะเป็นอย่างนี้ฮะยกเว้นแต่ว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยฉีกไปข้างใดข้างหนึ่ง คือถ้าฉีกไปบอกว่าสมมติว่าผลโพลอินมากกว่าหุ้นก็ขึ้นแต่สุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องรอผลสรุปอีกทีวันศุกร์หรือว่าปลายสัปดาห์มากกว่าฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
หุ้นก็อยู่ในกรอบ range trade ค่อนข้างชัดเจนในจากนี้ไปอีกสัก 5-6 วันจนกระทั่งเรารู้ผลแล้วว่า in หรือ out
ครับ
ถ้าสมมุติว่า in เนี่ยหุ้นจะขึ้นแต่ผมว่าก็จะขึ้นปุ๊บในวันเดียวแล้วก็หยุดเลย
อืม
เพราะว่าจะรับรู้ในวันเดียวแล้วจากนั้นต่อไปก็ขึ้นว่าเอาแล้วซื้อไปเพื่ออะไร
ครับ
ก็อยู่ดีแต่ถ้าเอาเนี่ยผลกระทบจะมากกว่า
อืม
เหตุเพราะว่าประเมินผลที่ตามมาเนี่ยจะค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นรอบของการที่ปรับฐานลงไม่ได้เพราะ fundamental ไม่ดีแต่เป็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ไปงั้นทุกคนก็คงจะ
ครับ
exit ออกจากตลาดแล้วก็อาจจะหาที่พักเงินเช่นเงินเยนหรือว่าทองคำอาจจะเป็นที่พักเงินระยะ
ครับ
สั้นแต่เนี้ยตอบค่อนข้างยากครับ
ครับฟังดูแล้วถ้าออกเนี่ยเอฟเฟกต์มันเยอะกว่ามากเลยนะ
แน่นอนครับแน่นอน
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าอยู่เนี่ยหุ้นอาจจะขึ้นวันเดียวแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่วันจันทร์
ใช่เพราะว่าหุ้นเราจริงๆไม่ได้เป็นผลบวกลบอะไรทางตรงงั้นเนี่ยถ้าเขาอินอยู่โอเคมันจะอาจจะกระโดดขึ้นมาแต่คำถามคือคนจะบอกว่าเอาเราซื้อต่อเพื่ออะไร
ครับ เออนะครับน่าคิดนะหลังจากตั้งสติได้นะครับงั้นผมขอกรอบทางเทคนิคขอระยะสั้นๆวันนี้และขอกรอบยาวทั้งสัปดาห์ไปเลยครับ
นั่นก็คือ sell on fact อยู่ดี ใช่ วันนี้เนี่ยผมคิดว่าแนวรับคงไม่น่าต่ำกว่า 1412 นะครับข้างบน 1432 นะคงจะอยู่ในกรอบนี้ส่วนสัปดาห์นี้นะครับแนวรับให้
ครับ
1,400 จุดส่วนแนวต้าน 1,450 จุดงั้นเนี่ยลงมาที่แนวรับหรือว่าขึ้นไปที่แนวต้านเนี่ยก็คือถ้าขึ้นไปที่แนวต้านปุ๊บขายก่อน
ครับ
ถ้าลงมาที่แนวรับซื้อก่อนแล้วก็เทรดใน
ลงซื้อขึ้นขาย
range trade ครับ
นะใช้ตำรานี้ใช่ไหมครับ
ใช้ตรงนี้ไปก่อนจนกระทั่งมันเห็นความชัดเจนว่าจะ in หรือ out อันนั้นค่อยว่ากันที
ระหว่างนี้ก็ลงซื้อขึ้นขายนะครับ
ครับ
กรอบวันก็ 1,412 จุดเป็นกรอบแนวรับด้านล่างส่วนกรอบแนวต้านด้านบน 1,432 จุดอันนี้กรอบวัน
ใช่ครับ
ส่วนกรอบสัปดาห์คุณเอให้กว้างหน่อยนะครับกรอบแนวรับด้านล่างคาดว่า 1,400 น่าจะรับอยู่นะส่วนกรอบแนวต้านด้านบนก็ 1,450 จุดนะครับถ้าขึ้นก็ให้ขายถ้าลงก็ให้ทยอยเก็บใช่ไหมครับ
ครับ
นะฮะทีนี้มาดูตัวแปรหนุนตัวแปรฉุดเฉพาะสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรากันหน่อยผมเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่าตัว Brexit ใช่ไหม
บ้านเราใช่ครับถ้าเกิดตัดเรื่อง Brexit ออกไปเนี่ยก็จะมี2เรื่องคือประชุมกนง.แล้วก็กลุ่มธนาคารที่วันนี้มีประเด็นเฉพาะเรื่องของพร้อมเพย์เรื่องของเครื่อง EDC ซึ่งแบงก์ตอนนี้ก็ออกจะลักษณะของลดราคาสินค้าละตอนนี้งั้น
ครับ
กลุ่มแบงก์ก็จะเป็นกลุ่มซึ่งมี Impact มากกว่ากลุ่มอื่นถ้าเราสังเกตราคาหุ้นกลุ่มแบงก์ดูครับ
อืม ครับกลุ่มแบงก์ก็จะงั้นโฟกัสไปที่กลุ่มแบงก์ก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับเอาทีละประเด็นนะครับอย่างประเด็นการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยพุธ
ครับ
22 มิถุนายนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตลาดส่วนใหญ่คาดว่าจะคงดอกเบี้ยใช่ไหม
ใช่ครับคงจะยังไม่ได้ทำอะไรแล้วทั้งปีเนี่ยถ้าเศรษฐกิจไทยยังโตเกิน 3% ผมคิดว่าแบงก์ชาติคงจะคงดอกเบี้ยที่ 1.5% ครับ
แล้วก็น่าจะรอดู Brexit ด้วยใช่ไหมครับ
นั่นคือเอกเหตุผลหนึ่งถ้าเกิดทุกอย่างมันเอาจริงๆคือถ้าเกิดเอาเนี่ยผมว่าทุกคนจะกลับมาดูเรื่องหนึ่ง currency เนี่ยจะเป็นคีย์สำคัญอันที่สองคือการค้าระหว่างประเทศจริงๆแล้วเนี่ยอังกฤษยังมีเวลา2ปีในการเจรจาว่า
อืม ใช่
ถ้าเอาแล้วเนี่ยจะทำยังไงแต่ว่าในแง่ของเทรดการ เรื่องของเงินเนี่ยเรื่อง treasury เนี่ยผมคิดว่าทุกคนเตรียมนักรบไปเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น investment banker หลักๆเนี่ยบอกว่า24ชั่วโมงหลังจากที่การลงประชามติเนี่ยห้ามไปไหนเลยนะ
ครับ
งั้นผมเชื่อว่าแบงก์ชาติทั่วโลกหรือว่าคนที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการค้าเงินต้องอยู่ตรงนั้น24ก่อนเลยเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์พลิกผันได้ตลอดเวลาครับ
วันศุกร์นี้ห้ามลาเลยนะ
ห้ามลาคือตลอดทั้ง24ชั่วโมงด้วยซ้ำ
ครับนะครับอันนี้เป็นเรื่องของกนง.นะครับ
ครับ
22 มิถุนายนตลาดคาดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้เท่าเดิมนะครับ
ครับ
เรื่องต่อมาครับเรื่องประเด็นพร้อมเปย์
ครับ
เรื่องประเด็นพร้อมเปย์ที่มีการมองเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วรายได้ของแบงค์น่าจะลดแง่ๆเลยแล้วแบงค์ใหญ่น่าจะได้รับผลกระทบเยอะกว่าแบงค์เล็ก
ครับ
เพราะฉะนั้นปรับประมาณการ แบงค์ใหญ่ลงมานะฮะมุมเนี้ยประเด็นเนี้ยเอาเฉพาะมุมเนี้ยประเด็นเนี้ยทางบริษัทหลักทรัพย์ RSB ประเทศไทยมองยังไงผลกระทบจะมีต่อแบงค์ใหญ่เนี่ยสักขนาดไหนมันคำนวณยังไงครับคุณเอ
คือคำนวณจริงๆเนี่ยยากมาก เพราะว่าสิ่งซึ่งเราไม่รู้ก็คือว่าสัดส่วนจริงๆซึ่งมีรายได้ที่มาจากการทำธุรกรรมโอนเงินต่างๆผ่านระบบ
เพราะ
digital banking เนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม สิ่งซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์กันในตลาดมากมายว่าจะส่งผลกำไรลดลง 3% 4% 5% เนี่ยเขาเอารายได้ที่แบงก์มีจากการทำธุรกรรม
อืม
เรียกว่า transfer service transaction service
อืม
ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ค่าธรรมเนียม แล้วคูณไปว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะกระทบต่อกำไรเท่าไหร่
ครับ
แต่คราวนี้ใน transaction service เนี่ยมันรวมการทำธุรกรรมทั้งหมด
อื
ไม่ใช่ธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ
ม
any ID หรือว่าการทำธุรกรรมผ่าน digital banking มันรวมทั้ง ATM โอนเงิน
อืม
มันรวมทั้งไปที่ตู้ฝากเงินแล้วโอนเงินไปให้พ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัด แต่ในความเป็นจริงอันนี้ยังไม่เกี่ยว
ถ้าเอาตัวนี้ไปคูณเอฟเฟกต์มันก็จะเยอะเกินจริงอะสิ
เยอะเกินไปครับ
อ๋อ
นั่นคือสิ่งซึ่งตลาดที่เขียนมาในหนังสือพิมพ์เนี่ยมันเยอะเกินไป ซึ่งผมโทรไปถามธนาคารบางแห่งเนี่ยเขาบอกว่าผลกระทบมันไม่ได้มากขนาดนั้น
ครับ อืม
และจริงๆแล้วอันนี้มันก็แค่ระหว่างบุคคลกับบุคคล
ครับ
มันยังไม่ได้ไประดับ corporate หรือว่า corporate งั้นเนี่ย impact ที่นักวิเคราะห์ทำณตอนนี้มัน over เกินไป มันเยอะเกินไป
overreact เกินไป
มัน overreact เกินไป แต่ว่าคำถามต่อไปก็คือว่าถ้าเราดูสิ่งซึ่ง แบงก์ชาติต้องการทำคือลดต้นทุนในฝั่งของตัว consumer นั่นสิ่งที่เขากังวลคือว่ามันจะมีไม้สองไม้สามตามมาหรือไม่
อื
แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาประกาศมาเรื่องการโอนเงินแล้ว
มอืมอืมอืม
up to ไม่เกิน
ครับ
10 บาทเนี่ยสิ่งที่นักวิเคราะห์ประเมินเนี่ยระยะเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่ามากเกินไป
ครับ อันนี้ผมต่อนิดนึงนะ
ครับ
ไม้สองไม้สามที่คุณเอว่าเนี่ยหลักการก็คือว่าแบงก์ชาติอาจจะมองก็ได้ว่าเอ๊ะตอนนี้แบงก์พาณิชย์มีรายได้จากค่าธรรมเนียมมากเกินไปหรือเปล่า
ใช่ใช่
<laughs> ถ้าเป็นประเด็นนี้อาจจะมีไม้สองไม้สามรูปแบบไหนเดี๋ยวว่ากันนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเฉพาะประเด็นพร้อมเปย์เนี่ย
ใช่ครับ
คุณเอคิดว่าผลกระทบมันไม่น่าจะเยอะอย่างที่วิตกกันใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าแบงก์ใหญ่ก็น่าจะกระทบมากกว่าแบงก์เล็กใช่ไหม
ถูกต้องครับ เพราะว่าแบงก์เล็กเนี่ยรายได้ที่มาจากการโอน digital transfer เนี่ยมันน้อยมาก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยไม่จะลดราคาลงเนี่ยไม่มีผลหรอก
อืม
แต่ว่าแบงก์ใหญ่เนี่ยมีรายได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ฉะนั้นน่ะเราพอจะประเมินได้ว่าแบงก์ใหญ่กระทบมากกว่าแบงก์เล็ก
อืม
แต่ถามว่าประเมินเท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่ายังตอบได้ค่อนข้างยาก เพราะว่า
ยังสรุปไม่ได้
ยังสรุปไม่ได้
อืม
ครับครับ
นะครับเอาละงั้นเดี๋ยวประเด็นนี้ชัดมาเลยย้อนเข้ามาคุยกันแล้วกันนะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าดูเวลาแล้วเนี่ยนะครับมาถึงคำถามสำคัญดีกว่าคุณผู้ฟังฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีนะครับมีลุ้นนะครับ คุณเอกครับ
ครับ
ถ้า อังกฤษ ถ้าอังกฤษลงประชามติ 23 มิถุนายนนี้ตัดสินใจออกจากสหภาพยุโรป ถ้าอังกฤษ ลงมติ 23 มิถุนายนนี้ว่าจะออกจากสหภาพยุโรป ทางบริษัทหลักทรัพย์ RSB ประเทศไทย แนะนำให้ลงทุนหุ้นตัวไหนครับ
คือเราเลือกหุ้นธนชาตแคปิตอล
ตัว TCAP เหรอครับ
ตัว TCAP ครับ
อ่ะทำไมครับ
คือผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะออกเนี่ยราคาหุ้นจะลง แต่คราวนี้สิ่งที่เรามองเนี่ยเราประเมินเรื่อง Big Exit ได้แต่เราชอบ Capital ก็เพราะว่า คือหนึ่งเนี่ยเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ที่ทุกคนกลัวเรื่องธนาคารพาณิชย์เนี่ยแน่นอน NPL จะเพิ่มขึ้น แต่ของธนาชาติเนี่ยเขาลงมา7ไตรมาสติดต่อกันแล้ว
ครับ NPL ลง
งั้นการ
7 ไตรมาสติดต่อเลย
ฉะนั้นเนี่ยทิศทางค่อนข้างชัดเจนว่าตัว NPL ไม่ใช่ปัญหาของธนาชาติละงั้นผมคิดว่าข้อนี้รับรู้มาในราคาหุ้นแล้ว อันที่สองเนี่ยถ้าเราดูเรื่องของราคาหุ้น ผมเชื่อว่าเป็นราคาหุ้นแบงค์ที่ถูกมาก
ครับ
คือซื้อขายต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี 30% แล้วก็ให้ dividend yield เนี่ย 5.5 ถึง 6.2% ในปีนี้ถึงอีก 3 ปีข้างหน้า
ราคาถูกด้วยปันผลก็ดีด้วย
ใช่ งั้นผมคิดว่าหุ้นที่ราคาถูกปันผลดีเนี่ยแม้ว่าจะมีความเสี่ยงจากต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างจะมีdownside risk ค่อนข้างต่ำละเรื่องของราคาหุ้น และ NPL ก็ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
งั้นผมคิดว่าถ้าราคาหุ้นลงราคายิ่งถูกหุ้นยิ่งราคาลงหุ้นยิ่งถูกปันผลยิ่งสูงงั้นเป็นตัวหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจในการลงทุนครับ
ถ้าอังกฤษออกจาก EU หุ้นจะตกใช่ไหม
ใช่ครับ
ตกเมื่อไหร่ให้เตรียมช้อนเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
สำหรับ TCAP หรือทุนธนชาตินะครับ
ใช่ครับ
ราคาถูก NPL ต่ำปันผลสวยด้วยนะครับ
ครับ
ทางบริษัทหลักทรัพย์ RSB ประเทศไทยและคอมเมนต์ซื้อถือหรือขายครับ
ซื้อครับที่ราคาเป้าหมาย 41 บาทครับ
ซื้อ TCAP ทุนธนชาติที่ราคาเป้าหมาย 41 บาทนะครับ
ใช่ครับ
ซื้อได้ที่ราคาไหนครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 35 ซึ่งแข็งกว่ากลุ่มแบงค์นะ กลุ่มแบงค์นี่ลง แต่ว่าธนชาติเนี่ยยืนประมาณ 30 34 35 ผมคิดว่า
ครับ
ประมาณ 34 บาทเนี่ยก็ซื้อได้ แต่ถ้าเกิดวันที่ทราบผลแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเอาเนี่ยราคาอาจจะสะท้อนเชิงลบ ผมว่าจังหวะนั้นเข้าซื้อได้
นะครับหุ้นตกเมื่อไหร่ทยอยเก็บ
ครับ
TCAP ทุนธนชาติได้เลยนะครับ
ครับครับ
นี่เป็นหุ้นเด่นที่ทาง RSB ประเทศไทยและคอมเมนต์ลงทุนนะครับ
ครับ
ถ้าอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปแล้วหุ้นตกเนี่ยนะครับทยอยเก็บ TCAP ได้เลยนะครับ
ครับ
ผมขอแถมอีกตัวได้ไหมสั้นๆได้ไหม
ครับ
แล้ว BTS เนี่ยไม่น่าสนใจเหรอ
BTS ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่าไม่น่ากระทบกับเรื่องที่เกี่ยวข้องเลย เพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นสินค้าจำเป็นละ
ครับ
ไม่ทุกคนขึ้นรถไฟฟ้า แล้วก็กำไรของ BTS ปีที่แล้วติดลบค่อนข้างเยอะ แต่ปีนี้นะครับกำไรจะเติบโต 2-3% ซึ่งไม่เยอะนะครับแต่ว่าปีถัดๆไปเนี่ยปีหน้า
ครับ
10% 13% ซึ่งผมคิดว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจซึ่งจำเป็น ก็คือทุกคนขึ้นรถไฟฟ้า แล้วก็จากนี้ไปเรื่องส่วนต่อขยายสายสีเขียวเนี่ยที่เขาจะมีผลรับรู้เข้ามา
ครับ
เพราะว่า BTS เนี่ยรับจ้างกทมในการเดินรถ ก็จะเริ่มมีทยอยมีรายได้ที่เข้ามาเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ
ใช่ ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มที่อยากจะประมูลรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับสายสีเหลือง ซึ่งจะร่วมมือกับพันธมิตรอย่างสเต็กนั่นหมายว่าอนาคตต่อๆไปผมว่า BTS เนี่ยจากเดิมที่เป็นหุ้น Dividend Stock จากนี้จะเป็น Growth Stock เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจในการลงทุนครับ
ครับ และคอมเมนต์ซื้อนะครับ
ซื้อ target price ที่ 10 บาท 40 ตังค์ครับ
ราคาเป้าหมาย BTS ที่ 10 บาท 40 สตางค์นะครับ
ใช่ครับ
ให้เลือกระหว่าง TCAP กับ BTS ตัวเดียวเลือกใครครับ
เลือก TCAP ครับ
<laughs> ยังคงเลือก TCAP นะ
ครับ
ยังมั่นคง หนักแน่นเหมือนเดิมนะครับยังคงเลือก
ครับ
TCAT หรือว่าทุนธนชาตนะครับ
ใช่ครับ
ผมเหลือ1นาทีสุดท้ายจะฝากอะไรเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับสัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ทุกคนอาจจะรู้สึกแบบเข็ดฟันก็คืออยากจะลงทุนแต่ว่าเข้าค่อนข้างจะลำบาก
ครับ
ผมก็เรียนจริงๆว่ามันลำบากจริงแล้วก็เดาทิศทางค่อนข้างยากแต่ผมคิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยทิศทางจะโล่งแต่ว่าทั้งปีนี้ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่เล่นยาก
อืม ครับ
เพราะว่าเวลาผ่านไปปุ๊บสมมุติว่าอังกฤษออกเนี่ยแน่นอนโลกจะผันผวนผมคิดว่าใจเย็นๆ
อืม
ให้เรียกว่าต้องใจเย็นๆทีเดียวนั่งเรียกว่านั่งสมาธิ ดูตลาดให้ชัดเจนก่อนแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
อินขึ้นมาเนี่ยคือไม่ออกเนี่ย
อืม
หุ้นก็ยังมีข้อจำกัดเพราะว่าการฟื้นตัวยังไม่ดีแล้วก็จะไปกังวลเรื่องเฟดอยู่งั้นปีนี้เป็นปีซึ่งผมคิดว่าการลงทุนก็คือว่าต้องอาจจะซื้อเข้าขายออกบ่อยนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็เลือกหุ้นที่อาจจะเน้นกลุ่ม mid cap small cap ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นหุ้นที่
ครับ
perform ได้ดีกว่า big cap ในปีนี้ครับ
แสดงว่ากลางเล็กน่าจะไปได้ดีหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
ในยามภาวะผันผวนแบบนี้และอาจจะต้องเล่นรอบกันบ่อยขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณเอครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเอนะครับคุณธนเดชรังษีธนานนท์ท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ RSB ประเทศไทยนะครับกรอบวันเท่าไหร่ 1,432 จุดแนวต้านด้านบน แนวรับด้านล่าง 1,412 นะครับส่วนกรอบสัปดาห์ 1,400 ถ้วนๆเป็นกรอบแนวรับด้านล่างกรอบแนวต้านด้านบน 1,450 จุดนะครับและเอาคำตอบของคุณเอมาตั้งเป็นคำถามลุ้นกันทั้งสิ้น7รางวัลประจำวันนี้กันซะเลยดีไหมครับ ดีไหมครับรางวัลที่7ครับเป็นหนังสือจากติ๊งบิยอนเรื่องเที่ยวเกียวโตรางวัลที่6หนังสือจากติ๊งบิยอนเรื่องเคล็ดลับเพิ่ม IQ เล่มเดียวจบนะครับ รางวัลที่5ครับเป็นหนังสือจากติ๊งบิยอนเรื่องคู่มือเตรียมความพร้อมในการทำธุรกิจส่วนตัว รางวัลที่4ครับเป็นหนังสือจากติ๊งบิยอนเรื่องรวยหุ้นด้วยระบบผลประโยชน์หรือ VI โดยคุณพิชัยจวลานะครับ เล่มนี้ใครเล่นหุ้นต้องอ่านครับ รางวัลที่3ครับหนังสือจากติ๊งบิยอนเรื่องกำไรหุ้นแน่แค่ใช้ Technical Analysis นะครับเล่มนี้ผมให้5ดาวเลยอ่านแล้วยังไม่จบนะครับของคุณดมดอนชัยจากติ๊งบิยอนรางวัลที่1และรางวัลที่2เป็นบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ SF สนับสนุนโดย Benz Star Fact ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ2รางวัลรางวัลละ2ใบช่วงนี้หนังใหม่เข้าเพียบเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับคำถามถามว่า ถ้าอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปในการลงประชามติ 23 มิถุนายนนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์ RSB แนะนำให้ลงทุนหุ้นใด คำถามถามว่าถ้า 23 มิถุนายนนี้ลงประชามติอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปทางบริษัทหลักทรัพย์ RSB ประเทศไทยแนะนำให้ลงทุนหุ้นใดระหว่างข้อ 1 TCAP ทุนธนชาตข้อ 1 TCAP หรือทุนธนชาต หรือข้อ 2 TMB หรือข้อ 2 TMB ธนาคารทหารไทยครับ ข้อ 1 TCAP หรือข้อ 2 TMB ครับ ถ้าทราบคำตอบด่วนนะครับ วิธีเดียว ส่งคำตอบของคุณผู้ฟังผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว ตอบข้อ 1 หรือข้อ 2 ตามด้วยชื่อ นามสกุล และหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน ลุ้น 7 รางวัลประจำวันนี้นะครับด่วนเลยครับ เอาละครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง